สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทรัพย์รุ่งเรืองการช่างทุกท่านนะครับผม วันนี้ขออนุญาตถ่ายโฟล์คลิฟต์นะครับนี่นะ เช็คเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทำสีให้ใหม่นะครับ รอสติ๊กเกอร์นะครับผม นี่นะครับ เช็ครั่วเช็คซึมหมดแล้วนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สวยๆ สภาพดีมากนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจจริงนะครับ โทรมาคุยกันได้ต่อรองราคาได้นะครับผม จมนะครับ